สวัสดีครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูเกี่ยวกับโคมไฟถนนซึ่งผมก็ไปซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอดีว่าเป็นสมาชิกก็ลดไปห้าบาทเหลือสองร้อยสิบห้าบาทนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวโคมไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์กันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยหกสิบวัตต์นะครับมีรีโมทให้ นะครับมีรีโมทให้ รุ่น พี เอ อี แปดสี่หกศูนย์นะครับเขาบอกว่าแสงส่องระยะไกลแบตเตอรี่คุณภาพสูงประหยัดพลังงานกันน้ำกันฝนได้โอเคนะครับไอตัวนี้เนี่ย กันน้ำกันฝนได้จริงๆนะครับ แล้วมันบอกว่ายังไงอีกนะครับเอ่อตรงนี้นะครับ ในกล่อง นะครับแล้วก็จะมีรีโมทอ่ารีโมท นะครับรีโมทมาให้นะฮะแล้วก็ภายในกล่องก็จะมีอะไรเอ่ย อ่ามี ตัวนี้นะครับ ตัวสกรูยึดนะครับมีทั้งยึดแบบฝ้านะครับยึดเป็นพุกที่ยึดกับฝ้าก็มีนะครับยึดกับปูนก็มีครับเขาจะมีมาให้นะครับส่วนโคมไฟ ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าไอ้ตัว โคมไฟถนนตัวนี้เนี่ยนะครับโคมไฟถนนตัวนี้เนี่ย เป็นยังไงอันพอดีว่าผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับถ่ายทำคนเดียวเลย อ่ะอันนี้คือติดตั้งแล้วนะครับอันนี้ก็ติดไว้ตรงบริเวณชายคา นะครับ อันนี้ก็ด้านบนมันก็จะมีพลังงานโซลาร์เซลล์เวลาเราซื้อมานะครับ เนี่ยปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ นะที่ผมชี้เนี่ย นะเราต้องเปิดก่อนนะครับมันถึงจะใช้งานได้ มันจะมีคำว่า on off อยู่นะครับซึ่งบางคนนั้นไม่เห็น นะครับบางคนนั้นไม่เห็นอันนี้ถ่ายย้อนแสงมันก็จะ มืดๆหน่อยนะครับ มันจะมืดๆหน่อย อึ๊บอ่ะ อ่าโอเคนี่สว่างละ นะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ก็ติดตั้งไว้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ชิ้นส่วนที่สำหรับ ในการเสียบเข้ามานะครับพอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เสียบมันลงมาง่ายๆนะครับวิธีการติดตั้งนะฮะเดี๋ยว ตรงจุดนี้ถามว่าสว่างไหมนะครับเดี๋ยวกลางคืนเราค่อยมาดูกันนะครับว่า มันจะสว่างมากน้อยขนาดไหน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถามว่า ดีไหมโอ้ดีมากเลยนะครับประหยัดพลังงานไปได้เยอะเลยนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับเวลาค่ำคืนกันนะครับว่าจะสว่างขนาดไหน นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นไฟ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
โซลาร์เซลล์นะครับแบบ ไม่ได้ตั้งเวลาตัวนี้ซื้อมาผิดคือเป็นระบบ Senser เมื่อเมื่อเราเดินผ่านปุ๊บ นะครับมันถึงจะแดงอันนี้คือดับละ นะครับก็ประมาณสาม หนึ่งนาทีสองนาทีเมื่อเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะสว่าง นะครับมันก็จะสว่างอันนี้คือใช้ระบบ Senser ตอนแรกไปซื้อมาคิดว่า มันจะ เปิดได้ทั้งคืนแต่ที่ไหนได้ซื้อมาผิด นะครับมันเป็นตัวระบบ Senser ที่เวลาเราเดินผ่านปุ๊บมันจะสว่างแต่ถ้าหากว่าสักพักหนึ่งมันก็จะดับไป นะครับความสว่างก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ นะฮะนี่ ความสว่างของบ้านก็สว่างอยู่ นะครับก็สว่างอยู่ อ่ะโอเคนะครับอันนี้คือเป็นความสว่างของไฟโซลาร์เซลล์แบบ แบบ Senser นะครับแบบ Senser ที่เดินมาปุ๊บมันก็จะสว่างเวลาเราสักพักมันมันมันก็จะดับเห็นเห็นไหมครับมันก็จะดับลง นะครับประมาณนี้นะครับลองดูนะครับอันนี้ผมจะเดินผ่านนะครับพอผมมาเดินใกล้ๆปุ๊บ นะฮะพอผมเดินเห็นไหมฮะมันก็จะสว่าง นะครับมันก็จะสว่างแบบนี้เลย โอเคนะครับเข้าใจนะครับ ก่อนจะซื้อ ควรอ่านรายละเอียดดีๆนะครับเดี๋ยวจะซื้อผิดเอาเหมือนผมนะครับสวัสดีครับ